ยดอกเห็ด เอางัดงัด พุ่นน่ะมันก็ตะอ่อนซ้อนเนาะดอกถ้าดอกจัง มันบ่สมบูรณ์คือกันเบิดเนี่ย ปาด เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอางัดอีก อืม อืม ใส่อีก แม่งกินมันเลยเนี่ย
อืม
อืม นี่พี่น้อง ไปปนละเด้พุ่นน่ะ เอาผลกระเมียน เอาสุด อืมอืม อืม เออมันหอมแต่ละ เบิดไป
เบิด
นี่หมู่หนึ่ง